ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แม่แอน อ่ะ พ่ออิน
พ่ออิน
มาทำอะไรกันคะวันนี้
วันนี้เรามา CDC เนาะเขาเรียกอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่ The Crystal ราชพฤกษ์
The Crystal ราชพฤกษ์
มาดูเฟอร์นิเจอร์เอาไว้
อ่ากำลังมี
เข้าสำนักงานใหม่
ทำออฟฟิศใหม่ค่ะ
ทำเป็น
แล้วก็ทำสตูดิโอด้วยเราจะมีห้องถ่าย่ทำแล้วนะ
ใช ห้องถ่ายทำแล้ว เพราะว่าตอนนี้ถ่ายในบ้านแบบว่ารกรุงรังมาก
อืม
คอนโดแบบว่าพื้นที่ไม่ใหญ่ใช่ไหมคะ วันนี้เราก็เลยมาดูเฟอร์นิเจอร์ วันนี้ดูในส่วนของสำนักงาน แต่ว่าเราก็ดูไปเรื่อย แล้วก็มีโต๊ะ เอาไว้รีวิวของเล่นให้น้องเกดน้องกาย อันนั้นเดี๋ยวรอชมของจริงเลยละกันเนาะ เราขอแอบเซอร์ไพรส์ไว้ก่อนว่าเราจะตกแต่งสไตล์น่ารักน่ารักสีสันฉูดฉาดสไตล์เด็กๆ แต่ว่าเมื่อกี้เจอมุมหนึ่งที่แบบว่า เหมือนห้องนอนเด็กอะน่ารักมากเลย เดี๋ยวแม่จะพาเดินไปดู เดี๋ยวจะพาเดินไปดู ห้องนี้ก็น่ารักนะ ห้องนี้ก็น่ารักนะ สไตล์แบบว่า ขาวๆ เจ้าหญิง เจ้าหญิง ห้องแบบว่าขนาดกระทัดรัด สีฟ้า หวานๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครชอบห้องนี้บ้าง ห้องนอนสีฟ้านะคะ แต่ว่ามันจะมีอีกห้องหนึ่งที่แบบว่าเด็กๆเห็นแล้วจะต้องกรี๊ดมากแน่ๆเลย คือห้องนี้ค่ะ นี่ตรงนี้จะเป็นโซนเด็กโดยเฉพาะเลย โอ้โห ให้ดูก่อน ให้ดูก่อน ตัวแม่แอนบังปะเนี่ย นี่ มุมเด็ก เด็กๆแต่ละคนห้องนอนเป็นยังไงกันบ้างคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นเตียงเดี่ยว คือจริงๆต้องบอกว่าอยากทำห้องแบบนี้ให้น้องเกรซน้องกายมากๆเลยค่ะ แต่ว่า ด้วยความที่อยู่คอนโดเนาะ ห้องก็จะเล็กๆอะไรเงี้ย นี่ตรงนี้มีมุมอ่านหนังสือด้วย นี่ เอางี้เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวแม่แอนกลับกล้องก่อนดีกว่าเนาะ เรามาเริ่มกันใหม่ นี่จะเป็นห้องที่บอกว่า จริงๆเฟอร์นิเจอร์มันก็น่ารักพอประมาณนะ แต่ว่าพอเพิ่มผ้าปูที่นอนเข้าไปลายน่ารักหวานแหววอ่ะ มันก็เลยแบบ ยิ่งทำให้ห้องดูสดใสมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นเตียงเดี่ยวขนาดแบบว่าคนนอนคนเดียวอะไรเงี้ยกำลังน่ารัก มีเตียง มีข้างเตียง มีโต๊ะทำงาน แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเรียบร้อยเลย ครบชุดมาก ทั้งเซตนี้ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ แต่บอกว่า คือจริงๆแม่แอนอยากได้มากเลยอ่ะ เสียดาย เดี๋ยวเอาไว้ ทำงานเก็บตังค์เยอะๆ ซื้อบ้านใหม่ก่อน นี่ แต่ถึงเวลานั้นคือน้องเกดน้องกายคงเลยไว้ห้องแบบนี้แล้วอ่ะ ดูสิ น่ารักมากเลย นี่อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ นี่ ถอยให้ดู น่ารักไปหมดเลย มีที่วัดส่วนสูงด้วย ใครชอบห้องแบบนี้มั่งอ่ะ เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ อ่ะ ฝั่งนี้แบบว่าโทนสีชมพูนะคะ คือจะบอกว่าแค่มีผ้าคาด มีหมอนเข้าเซ็ตก็น่านอนแล้ว มุมนี้เป็นโต๊ะหนังสือ โต๊ะนี้ใหญ่หน่อย มีตู้ใหญ่เลย มีตู้เสื้อผ้าอยู่ข้างใน ผนังแบบมีติดสติกเกอร์วัดความสูงได้ด้วยนะ ติดกรอบรูปลายน่ารักน่ารักก็โอเคแล้ว อันนี้ก็เป็นตู้หนังสืออีกบานหนึ่ง น่ารักมาก คือเรา แม่แอนโตเป็นผู้ใหญ่แล้วยังอยากได้อยู่เลย ส่วนโซนด้านนี้ก็ไม่มีอะไรละ เป็นโซนของผู้ใหญ่ เนาะ นี่ห้องก็จะให้ดูเรื่อยๆ อยากได้ห้องนอนกว้างๆ ต้องให้พ่ออินหลอกพ่ออินซื้อบ้านใหม่แหละ ต้องหลอกพ่ออินซื้อบ้านใหม่แหละ ดีไหม ใครว่าให้แม่แอนหลอกพ่ออินซื้อบ้านใหม่แบบบ้าง ช่วยเม้นต์มาหน่อยสิ ใครชอบห้องนอนเด็กสองห้องนี้บ้างอะให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ อันนี้ก็จะได้ทั้งสองเพศเลยนะ ทั้งชายและหญิงอ่ะ สดใสดี น่ารัก ส่วนด้านนี้ ด้านนี้ก็จะผู้หญิงหน่อย แต่แม่แอนชอบแบบนี้มากกว่า นี่ เตียงลาย น่ารัก น่ารัก สีสันสดใส สีเขียวสดใสดี สบายตา นี่เรามาถึงแล้ว นี่ถือวิสาสะนั่งบนเตียงนะ แอบนอนได้ไหม แอบนอนนิดหนึ่ง สบายจังเลย สบายมากเลย เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนดีกว่านะคะ อย่าลืมเม้นนะ ใครชอบห้องแบบไหน เม้นบอกแม่แอนด้วยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแม่แอนจะหลอกพ่ออินตะล่อมตะล่อม ให้ทำห้องใหม่ให้น้องเกรซน้องกาย โอเค วันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่อย่าลืมนะ ถ้าใครรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Madame Ann นะคะ แล้วก็ติดตามใน IG @ann_2madame ได้เลย วันนี้ลาไปกันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ